สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันนี้ก็กลับกันมากับรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนนี่เลยจะมาทำการสอนสร้างบ้านหลังนี้กันนะคะทุกคนก็เป็นบ้านโมเดิร์นไม้ที่สร้างง่ายมากๆเลยนะสำหรับวิธีการสร้างก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนแล้วกันเนาะเราก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เย้ โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วย slab บล็อกไม้โอ๊กบล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกนะคะบล็อกไม้ birch แปรรูปบล็อก cobblestone slab ไม้ spruce รั้วไม้ spruce กระจกแผ่นบันไดลิงนะคะหรือว่าลิ้นแล้วก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกตามด้านบนนี้เลยนะคะทุกคนก็จะตามด้วย smooth stone ใบไม้โอ๊กประตูแล้วก็ trapdoor นั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ขั้นต้นในการทำบ้านของเรานะคะทุกคนขั้นแรกนะคะเราก็จะมาเริ่มจากวางเป็นบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกของเราตรงนี้นะคะวางสูงขึ้นไป3บล็อกค่ะ1 2 3แล้วก็เว้นมา1 2 3แล้วก็วาง1 2 3ตัวนี้ก็วางต่อไปอีก4บล็อกนะคะ1 2 3 4แบบนี้เลยตัวนี้ก็วางตรงกันเลย1 2 3เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็นับตรงนี้มา1 2 3เหมือนกันนะคะแล้วก็วางขึ้น1 2 3นี่ลักษณะประมาณนี้จากนั้นนะคะแล้วก็จะวางเสาขึ้นไปอีกนะคะทุกคนวางตรงนี้นะสูงขึ้นไปอีก3บล็อกค่ะ1 2 3เป็น6บล็อกพอดีเลยนะแล้วก็ตรงนี้1 2 3 1 2 3นี่แบบนี้ก่อนแล้วฝั่งนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็น slab บล็อกไม้โอ๊กนะคะวางมาเชื่อมกับตรงนี้วางข้างบนนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยแล้วก็วางมาฝั่งนี้นะคะมาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องวางนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะทำเป็นที่สำหรับปลูกข้าวปลูกพืชของเรานั่นเองนะโอเคจากนั้นนะคะก็ให้ระวังเป็น slab บล็อกไม้โอ๊กนะคะทุกคนตรงนี้ตรงที่มันอยู่ข้างล่างบล็อกนี้นะคะแล้วก็วางมาก็เลี้ยวฟึบแล้วต่อไปนะคะก็วางบล็อกไม้โอ๊กตรงนี้ด้วย1 2 3นี่เป็นลักษณะนี้ตรงนี้ก็วางให้มันเชื่อมกันให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถปิดไปได้เลยนะคะสำหรับชั้นนี้ เป็นไงได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ แล้วก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กนะคะ วางตรงนี้ขึ้นมา 1 2 3 ตรงนี้ยังไม่ต้องวางนะ เพราะว่าเราจะใช้เป็น cobblestone วางขึ้นมานั่นเอง ก็วางขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ให้มันสูงกว่าบล็อกไม้โอ๊กแบบนี้เลย ชึบ2บล็อกนะคะ แล้วก็วางเข้ามา 1 2 นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็นับมา 1 2บล็อกที่ 3 ก็วางขึ้นไป 1 2 3 4 แล้วก็ตรงนี้ ก็ทุบออกแล้วก็วาง นี่ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ปิดหลังคาข้างบนกันดีกว่า ใช้เป็น slab ไม้ spruce นะคะ วางแบบนี้เลย นี่ แบบนี้นะคะ ให้มันยื่นออกมา1บล็อกด้วยนะ แล้วก็วางไปทั้งหมดเลยนะคะ เป็นหลังคาที่แบบ easy มากค่ะทุกคน ชึบ ปึ๊บ นี่ ใส่หลังคาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะมาเริ่มข้างล่างกันก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนก็ให้เราทุบตรงนี้ไป แล้วก็ตามด้วยบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกแล้วของเรานะคะ แล้วก็ข้างหลังด้วย แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ปิดแบบนี้ ก็คือเหลือแค่ตรงกลางตรงนี้ก็พอนะ แล้วก็เชื่อม ชึบ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ประตูอะไรอย่างนี้นะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นนะคะ ให้กลายเป็นพื้นของบล็อกไม้ birch แปรรูป หรือว่าจะใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กก็ได้ตามใจชอบนะคะ นี่เลย แล้วเราก็วางเป็นกระจกแผ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ วางไปชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ชึบ ต่อไปก็จะเป็นข้างบนนะคะ ทุกคน เราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกของเรานี่แหละค่ะ วางตรงนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็เว้น1บล็อก 1 2 3 แล้วก็เชื่อม ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็วางกระจกตรงข้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ชึบ ต่อไปก็เป็นข้างหลัง วางไปเลย ชึบ ต่อไปก็จะเหลือตรงทางขึ้นของเราใช่ไหมก็ให้เราทุบตรงนี้นะคะ ทุกคน ทุบไปชึบ แล้วก็วางอันนี้ลงมา ปึ๊บ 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 นี่ แล้วก็ใส่เป็น ladder ขึ้นไป ตรงนี้ก็ทุบออกไป นี่ ได้แล้วค่ะทุกคนสำหรับทางขึ้นของเรา โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการทำทางเข้าบ้านนิดนึงนะ แต่ว่าก่อนอื่นขอวางเป็น cobblestone รอบๆไปก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตรงบริเวณนี้จนถึง ข้างหน้า1บล็อกนะคะ ปึ๊บ นี่จะเป็นลักษณะนี้ก่อน แล้วเราก็ใช้เป็น smooth stone ของเรานะคะ ทุกคน ทำเป็นทางตรงนี้ ปึ๊บบุ๋มก็จะวางในลักษณะประมาณนี้นะคะ และที่เหลือก็วางเป็น cobblestone ให้เรียบร้อย นี่ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งนิดหน่อยบุ๋มก็จะใช้เป็นรั้วไม้ spruce ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยเราก็จะวางเป็นใบไม้โอ๊กนั่นเองนะ มันก็จะมีความเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ พื้นที่บ้านของเรา ก็ตรงนี้ นิดนึงนะ นี่ เป็นไง น่ารักขึ้นไหมคะทุกคน <laughs> แล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกหญ้ามาวางตรงนี้ให้เรียบร้อย ปึ๊บ ชุบ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ประตูบ้านของเราไป นี่ บุ๋มก็มีประตูไม้โอ๊กก็ใส่ไปเลย แล้วก็ข้างบนตรงนี้ ขึ้นมา ใส่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็ใส่เป็น trapdoor ไปนะคะ ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งของเราแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ยากเลยก็คือ เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตปลูกพืชก่อนแล้วกันนะ ก็จะใช้เป็นน้ำออกมาก่อนนะคะ ทุกคน ใส่ประมาณตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ วางน้ำไปก่อน แล้วหลังจากวางน้ำแล้วใช่ไหม เราก็ต้องทำให้น้องปิดนะคะ โดยการใส่เป็นบาเรลแล้วกันนะ มันจะได้มีพื้นที่สำหรับใส่ของด้วย นี่ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปปลูกพืชให้มันเสร็จก่อนนะเรา แล้วก็มาวางตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้ ก็แบบเอาไว้ใส่ของอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ย หรือว่าเราจะใส่เป็น slab นะคะทุกคน มันก็จะเดินขึ้นได้แบบสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ โอเค จากนั้นก็ ปลูกอันนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน ปึ๊บ บุ๋มจะปลูกเป็นข้าวนะคะ ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็ใส่ไฟของเรานิดนึงนะคะ ก็จะมี นี่เลย lantern หรือว่าจะใส่เป็น torch ก็ได้ บุ๋มใส่เป็น lantern ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ต่อไปก็วาง torch ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบพวก item frame มาตกแต่งนิดนึงนะคะ ก็จะมี item frame กับ slab นะคะทุกคน ปึ๊บ นี่ ต่อไปก็เป็นการตกแต่งข้างล่างของเรานะคะ ก็ มาบุ๋มตกแต่งมั่วเลยแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่ได้คิดมานะคะทุกคน ก็จะมีสิ่งนี้สิ่งนี้ แล้วก็จะมีโอ้ อีกอย่างหนึ่งเอาเป็น anvil ดีกว่าเนาะ ใส่ anvil เข้าไป ใส่ที่ระบายควันของเราเข้าไป ชึบ ตรงนี้ก็ที่ enchant แล้วกันนะคะ อ่ะ แล้วบริเวณที่เหลือก็ไม่ต้องใส่อะไร เป็นปล่อยว่างๆไปเลยแล้วกัน ใส่เป็นพรมก็ได้อะ สัก3อันตรงนี้ก็เป็นแป้นเหยียบนะคะทุกคน เป็นไง เป็นการตกแต่งแบบ รวดเร็ว <laughs> เพราะว่าคิดไม่ออกนะคะ ใส่รูปภาพหน่อยก็ดีเนาะ ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่คิดว่านะ ต่อไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องนอนของเรา ซึ่งบุ๋มขอใช้เป็นเตียงสีเขียวแล้วกันนะคลิปนี้ วางเตียงไปชึบ ตัวนี้ก็เอาไว้แบบเป็นใส่เป็นที่เก็บของได้อีกนะคะทุกคน เก็บของได้แบบ เยอะมาก โอเค <laughs> ตรงนี้ก็จะมีแป้นเหยียบนิดนึง เพื่อความสะดวกสบายมันไม่ได้อะเอาไม่ต้องใส่แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่เป็นรูปภาพตกแต่งเข้าไป อุ้ยอีกอันนึงเอาเป็น item frame มาใส่ดีกว่าปึ๊บพร้อมกับนาฬิกานะคะทุกคนนี่ โอเคเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะใส่หลอดไฟเข้าไปนิดนึง เอาประมาณตรงนี้ ปะลงไปข้างล่าง อาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะสำหรับบ้านเราแต่ก็บุ๋มว่ามันได้อยู่นะ เหลือข้างล่างตรงนี้ก็อย่าลืมที่จะใส่ไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวใส่กระถางดอกไม้ตกแต่งหน่อยดีกว่านะคะทุกคนจุ๊บชึบตรงนี้ก็ใส่ item frame มีเนื้อด้วยไหม นี่ ได้อยู่นะได้อยู่โอเค <laughs> ต่อไปก็เป็นข้างนอกตรงนี้ใส่อะไรก็ได้ใช่ไหม ตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่เป็นเห็ดแล้วกันมันจะได้ดูแตกต่างนิดนึงนะ เอาเป็นเห็ดเข้ามาปึ๊บส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ ที่น่ารักของเรา เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านของเรานะคะทุกคนก็จะหากใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้บุ๋มมาทำการสอนสร้างบ้านอีกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆวู้